เล่นเอามันไม่ได้เอาสาระ
สารพัดอย่าง แก้ง่ายหรือยากคะ ยาก มนุษย์เป็นสิ่งที่จะได้วัยรุ่นที่ สุขภาพดีทั้งกายใจ มีเป้าหมายในชีวิต มีความมุ่งมั่นผลักดันตัวแล้วไปทำตอนวัยรุ่นไม่ค่อยได้ผลนะคะ เรื่องที่พูดเนี้ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่มาจากการสังเกตของตัวเองนะคะ แต่จริงๆแล้วมาจากการศึกษาวิจัยนะคะ ในหลายแห่งทั่วโลกเลยนะคะ ในช่วง 10-20 ปี
ปิยะปิตุเตชะนะคะ ก็ใช้ความรู้ประสบการณ์นะคะก็มาทำงานในเรื่องของการพัฒนางานสาธารณสุข ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายหลักใน 8 นโยบายที่สำคัญ ในด้านการศึกษา บทบาทหน้าที่ที่ พวกเราทุกคนทุกหน่วยงานจะช่วยกันนะคะนั้นถามว่าถึงวันนี้
ไปยังผู้ใหญ่ทุกคน ขอ ที่กว้างให้เด็กๆสุขสน ขอ ต้นไม้ และสายน้ำที่รินไหล
เด็กๆไม่ได้ขออะไรนะคะ ขอโลกหนึ่งใบให้เราอาศัยร่วมกันนะคะ ขอบคุณน้องๆจากบางจาก เดี๋ยวเราจะเปิดงานร่วมกันนะคะ แต่ว่า
อย่างเป็นทางการในเรื่องจุดประกายความฝัน จากฉันเพื่อเด็กค่ะ
ค่ะ โอเค